สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในรายปักษ์วันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จะเป็นอย่างไร ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะขอดูหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ โอ้โห ใบแรกมาก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสุขความสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานต้องบอกเลยหยิบจับทำอะไรมีโอกาสสำเร็จสูงมากๆนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังนะแล้วก็มีการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างดีนะคะ ใครที่เป็นสายบันเทิงนะสายออนไลน์อะไรต่างๆต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะปังดังแล้วก็โดดเด่นสุดๆไปเลยนะมีโอกาสมีชื่อเสียงเผลอๆนะคลิปหรืออะไรต่างๆของคุณอาจจะเป็นไวรัลนะคะแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดภายใน สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเออมีโอกาสจะมีชื่อเสียงมีความโด่งดังมีความเด่นดังและประสบความสำเร็จนะใครขอพรพ่อพระพิฆเนศไว้มีโอกาสสำเร็จผลหรือว่าสำเร็จตามที่คาดหวังตามที่มุ่งหมายนะคะในเรื่องของการเงินไม่ต้องพูดถึงเลยการงานดีส่งผลให้การเงินดีตามไปด้วยหยิบจับทำอะไรมีโอกาสว่าจะประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลมาเทมาพระพิฆเนศจะประทานพรประทานทรัพย์นะคะให้มีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองมีสิ่งดีๆเข้ามานะหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะใครหวังงานอาจจะได้งานนะ ใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะแล้วก็หวังอยากจะให้มีโอกาสทางงานเข้ามาเยอะๆมีโอกาสได้สมหวังนะใครทำงานวงการบันเทิงนะทำงานเกี่ยวกับเป็นเอ่อเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของการโชว์หน้าโชว์ตาหรือว่าเรื่องของคำพูดนะเรื่องของการสื่อสารการการเจรจาอะไรต่างๆวาจาจะมีเสน่ห์นะคะแล้วตัวคุณจะมี เสน่ห์มากๆในช่วงเวลานี้ทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จใครเห็นใครรักใครเห็นใครชื่นใครเห็นใครชอบใครเห็นใครชมนิยมชมชอบในตัวคุณมีโอกาสโด่งดังโดดเด่นนะมีโอกาสแจ้งเกิดนะเออนะ ในเรื่องของความรักนะต้องบอกเลยนะความรักมีโอกาสสมหวังสดชื่นมากๆใครแอบรักใครอยู่มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะรักตอบนะมันเหมือนกับว่าเสน่ห์ของคุณจะทำงานนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นแล้วดูแลตัวเองให้ดีดูแลพลังงานดีๆของเอ่อพลังงานดีๆของตัวเองให้ดีนะยิ่งพลังงานดียิ่งมีโอกาสว่าเสน่ห์จะบังเกิดนะ ใครที่รอการกลับมาของคนรักอยู่นะหรือรอการกลับมาของใครบางคนอยู่มีโอกาสว่าเขาจะกลับมาให้ความสนใจคุณนะความรักจะโดดเด่นมากๆค่อนข้างที่จะแฮปปี้มีความสุขในทุกเรื่องทั้งการงานการเงินความรักการเรียนทุกอย่างสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ